สวัสดีครับ พบกับ Raida Toy Collector อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกอีกแล้ว อันนี้เป็นฟิกเกอร์ของเก่าเลยนะครับ อันนี้คือ ตัว Sento Isuzu นะครับ จากเรื่องอะไรนะ Amagi Brilliant Park นะครับ อันนี้โดยค่าย Kotobukiya อันนี้ผมได้มายังไม่แกะเลย แบบเป็นของแบบเก่าๆเลยนะแบบสีนี่ซีดเลยหมดละ แต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่ผมว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ ก็ได้เลิกจะเอาเข้าตู้ก็เลยแบบว่าก็คงต้องแกะแหละ เพราะว่ามันก็คงเสื่อมอายุไป เรื่อยๆ ถ้าไม่แกะตอนนี้ก็คงไม่ได้เล่นแบบที่มันยังสวยอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งกรีดเทปเลยใหม่ๆเลย ไม่ใช่ใหม่ๆสิ เรียกว่าใหม่ไม่ได้ละ โอเค อันนี้เป็นสเกล1:8นะครับ นี่ กล่องก็ค่อนข้างสวยมีแบบวิธีประกอบติดมาให้ด้วย ชึบ ใบประกอบนั้น เดี๋ยวน่าจะต้องใช้ ต้องดู อู้เกือบร่วงใช่ เอาตัวมาก่อน เหมือนตัวจะติดกระถางเลยนะเนี่ย แต่ก็อยู่ในท่าที่สวย โอ้โห ซูมกางเกงในเกินเมื่อกี้ไม่เป็นไร ชึบ โอเค อันนี้ก็เป็นมัสคอต ของ ตัว นัก ของอาจารย์ผู้แต่งแล้วกัน เขาจะมีตัวนี้เป็นประจำของเขาทุกเรื่อง อันนี้เป็นตัว detail ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะเกือบ10ปีหรือว่าเกิน10ปีไปแล้วนะครับ อันนี้สีทองก็ถือว่าอยู่ได้นานเหมือนกัน เพราะสีทองเนี่ยมันจะไหลก่อน มันจะเสียก่อนนะ สีทองพวกนี้ เดี๋ยวอยู่ในเส้นผมก็ทำมาดีนะครับสำหรับฟิกเกอร์ในยุคเก่า ลวดลายของปืนนี่ก็ทำมาโอเคเลย เหมือนเขาจะมีคำแนะนำเรื่อง ปืนนี้นะครับ ว่าให้ทำอะไรวะ เหมือนมันจะเกี่ยวข้องกับแง่งนี้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าให้ทำอะไรเหมือนกันจากใบประกอบอันนี้ ถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์แจ้งผมไปได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ย ตรง เรียกว่าอะไรวะ ตรงรูนี่ก็เป็นรูทำสีดำให้เหมือนกัน เท้าก็ลงสีมาแบบมีเหลือบสีเนื้อนิดนึงตรงหัวเข่านะครับ สวยอะตัวนี้ชึบ อ่ะ แล้วก็อันนี้มิวเล่นวางประมาณนี้อ๋อเป็นวางปิด โอเค เข้าท่าเข้าท่าผมว่า มันต้องวางปิดอย่างเงี้ยแหละ พอดูดีไม่น่าเกลียด โอเค ก็วันนี้ Review สั้นๆนะครับ แบบ ไหนแกะก็ไม่อยากแกะเงาๆคนเดียว เลยเอามาโชว์กัน ก็วันนี้ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ